ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ พ่อครัวหัวใจทั้งช่องพ่อครัวหัวใจและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้เราจะมา เล่าให้ฟังแล้วกัน ไม่ได้มาสาธิตอะไรทั้งนั้นนะครับ เกี่ยวกับการนำสาหร่ายวากาเมะไป เอ่อทำเป็นใช้เป็นใช้ใช้เป็น ใช้ได้เป็นใช้เป็นได้ ใช้ได้ <laughs> อะไรวะ ใช้ได้ทั้งเป็น วัตถุดิบหลักนะครับ และ วัตถุดิบเสริมนะ ก็คือกินแหนมอะไรเงี้ยนะครับ อืม นั่นก็คือสาหร่ายวากาเมะพูดไปหรือยังวะ <laughs> เออ นะก็คือ เออเรา เราไม่คิดว่าเราจะ ชอบสิ่งนี้ นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตามร้านหมูกระทะเนี่ย มันก็มีนะ มันจะมันจะมีทั้งร้านบุฟเฟ่ทั้งไม่บุฟเฟ่มันมันมักจะมี มาให้เราเลือกใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยจะเลือกกันหรอก เพราะว่ามันอะไร เพราะว่ามันราคาถูกไง เออ แล้วก็มันกินแล้วมันอิ่มนะ เออ เราก็เลยไม่เลือก <laughs> ไม่ไม่ซื้อมากินนะครับ เอ่อ แต่ว่าเวลาที่เราไปตามร้านหมูกระทะอะไรเงี้ย เราจะอยู่ เราจะเห็นมันอยู่ในฟอร์ม ฟอร์มที่พร้อมทานนะครับ ก็คือ เอ่อ มันมันนำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งหมดใช่ไหมล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนั้นนะ ซึ่งวิธีการที่จะนำเข้ามาให้มันแบบประหยัดต้นทุนในการขนส่งอะไรเงี้ย ลดน้ำหนักอะไรเงี้ย แล้วก็ยืดอายุการเก็บรักษาเนี่ยก็คือการนำไปทำให้มันแห้งนะครับ ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปตาก ด้วยแดดธรรมชาติ หรือว่าเอาไปอบหรือไป อะไรยังไงนะครับ ช่างหัวเขา <laughs> นะหน้าที่เราก็คือนำมา รังสรรค์ให้มันเป็นเมนูที่มัน ที่มัน อร่อยอร่อยนะครับเออมากกว่าการที่จะแบบว่ากินกับหมูกระทะแล้วทำให้เราอิ่มเรากินบุฟเฟ่ได้ไม่เยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันนั้นคือถ้าจะมองให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เป็นประโยชน์เนาะมันจะช่วย ให้เราทานรับแคลเข้ามาในร่างกาย รับพลังงานเข้ามาในร่างกายได้น้อยลงนะครับ โดยการกินอันนี้เข้าไปเนาะก็จะทำให้อยู่ท้องแล้วก็อิ่มเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีมันเป็นมันได้มาจากทะเลใช่ไหมเราก็จะได้อานิสงส์เรื่องของแบบไอโอดีนด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นเนาะก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ที่เราจะไม่ได้สาธิตเมนูอะไรให้ดูทั้งนั้นเลย <laughs> นะฮะแต่ว่าเราก็ขอเล่าแล้วกัน คือมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยเห็นมันมากมายในร้านหมูกระทะชาบูต่างๆใช่ไหม อ่าฮะแต่ว่าเราก็ไม่เคยคิดจะจะกินมัน หรือแบบว่าจะตักมัน สมมติว่าเป็นชั่งกิโลกลับบ้านอะไรเงี้ยก็เอาสาหร่ายกลับมาเยอะๆชอบกินมากอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออเราก็จะเป็นแบบมันจะเป็นสิ่งที่เราชอบมองข้ามกันนะเออแต่ว่าคราวนี้ก็มีพ่อค้าหัวใสนะครับเขาก็นำมาขาย ส่งออนไลน์นะเพื่อให้เราได้ซื้อมากินกันแบบทำเป็นเมนูที่ที่มันใช้อีตัวเนี้ยเป็นวัตถุดิบหลักนะครับอย่างเช่นที่เราคุ้นชินกันก็จะเป็นซุปมิโซะนะครับ แล้วก็ เอาจริงก็มีแค่นี้นะครับ <laughs> เรานึกออกแต่ซุปมิโซะเนาะแล้วก็ที่จะมีใช้เป็นแบบวัตถุดิบหลักเลยอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นยำนะครับเอามาใส่ในในยำเนาะแล้วก็ ชาบูนะครับหมูกระทะก็กินเป็นผัก ประมาณนั้นนะฮะซึ่งชาบูหมูกระทะเนี่ยสามารถโยนลงไปในหม้อได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปแช่อะไรให้เสียเวลาเนาะแต่ว่าให้ระวังนิดนึงเพราะว่า ประโยชน์ของมันก็คือนี่แหละกินแล้วมันมันจะบวมน้ำมันจะดูดน้ำนะครับอืมกินกินเข้าไปแบบสมมติว่ากินเข้าไปตอนนี้นะ <laughs> มันก็จะไปอืดอยู่ในท้องแบบเยอะนึกออกปะเออซึ่งเอาจริงก็อาจจะ อาจจะอันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับ คน ที่มีโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและตับบางบางกลุ่มบางคนเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ส่วนตัวเนี่ยเราจะซื้อมันมาไว้ ทำเป็นกับแกล้มนะครับตอนที่ ตอนที่ไม่มีอ่ะตอนที่หาซื้ออะไรไม่ได้แล้วตอนที่มันแบบฉุกเฉินหรือว่าฝนตกหนักออกไปซื้อไม่ได้หรือว่าช็อตเงินไม่มีเงินหมดอะไรเงี้ยนะก็เอาอันนี้มากินแทนอะไรเงี้ยอ่าประมาณนี้นะครับไอ้ที่เราสั่งมาคือขนาดสองร้อยกรัมนะครับอันนี้คือวิธีการเตรียมที่ทางเอ่อ อะไรนะทางทางผู้จำหน่ายนะครับก็คือครัวลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเอ่ออันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ มองโลกแง่ร้ายนะครับแต่ว่าขออนุญาตสงสัยนิดนึงคือแบบเนี้ย ผ่านอย.ไหม คือเขาคงสั่งซื้อมาแบบเป็นใหญ่ๆเป็นเยอะๆเป็นเป็น <coughs> big bag ทีละ big bag อะไรเงี้ยแล้วเอามาแบ่งขายเนอะปะเออซึ่ง แน่นอนว่ามันจะต้องไม่ผ่านอย.ใช่ปะ <laughs> อ่ะประมาณนั้น <laughs> แล้วกันนะครับก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสอดส่องดูแลด้วยแล้วกันนะครับเอออย่างเช่นเดียวกันกับสินค้าพวกเนี้ย พวกโน้นพวกโน้นอะไรเงี้ยเออผ่านมอกไหมอะไรเงี้ยนะอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีการเอ่อที่แบบว่า อย่างเป็นทางการนะครับคืออย่างเช่นเราไปกินแหนมกับส้มตำเนี่ยก็โอเคนะครับเคยเคยลองแล้วนะอันนี้จะต้องทำตาม step นี้จริงๆก็คือลงไปลงไปแช่ในน้ำร้อน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเทน้ำออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเนาะแล้วก็นำไปต้มยำ นำไปต้มหรือไปยำหรือลวกจิ้มนะครับอืมประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นต้มเนี่ยก็คืออย่างที่บอกโยนลงไปในน้ำได้เลยนะครับมันแต่ว่าถ้าเราซีเรียสเรื่องของความหลายแต่ว่านะ ความสะอาดนะครับก็อาจจะทำแบบที่เขาบอกนี่ไว้ก็ได้นะครับอืมแล้วค่อยหงิน <laughs> หงินก็คือรินนะอ่ารินน้ำที่ใช้ในการลวกเนี่ยทิ้งไปนะครับก็เป็นการล้างอ่ะไว้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราจะล้างแบบแห้งๆแบบนี้มันคือไม่ได้ไงประมาณนี้นะครับตัวน้องก็ตอนตอนแห้งๆก็จะดำๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าพอ <coughs> พอผ่านการลวกผ่านการต้มผ่านความร้อนแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มๆใสๆกรุบๆอร่อยมากเราชอบนะครับแค่แค่สาหร่ายเนี่ยกินกับน้ำจิ้มสุกี้นะครับก็อร่อยแล้วเอาจริง <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อมากินกันได้นะสำหรับสาหร่ายวากาเมะ อบหรือตากแห้งก็ไม่รู้นะฮะสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมชอบไลค์นะครับใช่แชร์แคร์ซับครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ